ว่า บี จี เนี่ยพร้อมที่จะเขาเรียกว่าหยุดเส้นทางการไร้พ่ายของบุรีรัมย์ในซีซั่นนี้ให้ได้นะครับล่าสุดเองเรื่องนี้ก็ได้บทสรุปแล้วนะครับฮองอัญญาลายก็ได้ส่งแผนโปรโมทสปอนเซอร์คาราบาวไปใหม่อีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่ก้าวสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นนะครับไปเริ่มที่ พรีวิวไทยลีกสัปดาห์นี้กันหน่อยนะครับมีบิ๊กแมตช์ที่น่าสนใจอย่างมากเลยนะครับนั่นคือ บี จี ปทุมนะครับมีคิวที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับทีมจ่าฝูงของตารางคะแนนนั่นเองนะครับก็แน่นอนว่าคู่นี้เจอกันทีไรเนี่ยดุเดือดเผ็ดมันทุกทีนะครับคู่นี้เนี่ยย้อนดูสถิติกันหน่อยนะครับโอ้โหเจ็ดนัดหลังสุดนะครับ บี จี ปทุมทำได้ยอดเยี่ยมกว่าบุรีรัมย์นะครับกลายเป็นว่าบุรีรัมย์เนี่ยแพ้ทาง บี จี ปทุมไปเฉยเลยครับ บี จี ปทุมเนี่ยไม่แพ้กับบุรีรัมย์เลยนะครับทุกรายการนะครับในเจ็ดนัดที่ผ่านมานะครับชนะหกเสมอหนึ่งนั่นเองนะฮะโดยแพ้บุรีรัมย์เกมล่าสุดนี้ก็ต้องย้อนกลับไปปี สองพันสิบแปด นู่นเลยนะครับในเกมไทยลีกเลกแรกนะครับซึ่งก่อนเกมทางแมตต์สมิธเองโหไม่รู้ว่าเขาทราบเรื่องของสถิติไอ้เรื่องตรงนี้หรือเปล่านะครับโหมั่นอกมั่นใจใหญ่เลยนะครับว่า บี จี เนี่ยพร้อมที่จะเขาเรียกว่าหยุดเส้นทางการไร้พ่ายของบุรีรัมย์ในซีซั่นนี้ให้ได้นะครับโดยแมตต์สมิธเนี่ยเขาบอกว่านักเตะ บี จี ทุกคนกระหายที่จะลงเล่นในเกมนี้อย่างมากเลยนะแล้วก็แน่นอนว่าการเจอกันระหว่างบุรีรัมย์และ บี จี เนี่ยมันคืองานยากแล้วก็เกมใหญ่เสมอซึ่งทีมของเขาเองเนี่ยก็ต้องทำผลงานให้ดีนะครับเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในเกมนี้นะครับจะไม่ประมาทบุรีรัมย์นะครับเพราะว่าบุรีรัมย์เองก็อยู่ในฟอร์มที่สุดยอดจริงๆนะครับชนะมาเจ็ดเกมติดในลีกแล้วด้วยแล้วก็กำลังอยู่ในเส้นทางลุ้นสามแชมป์ด้วยกันแม้ว่าบุรีรัมย์กำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีเนี่ยแมตต์สมิธก็บอกว่านี่คือเกมแรกในเลกที่สองที่ บี จี ของเขาเองเนี่ยจะได้เล่นในบ้านตัวเองนะครับแล้วก็กำลังต้องการชัยชนะเกมแรกในเลกที่สองด้วยนะฮะก็อย่างที่เรารู้กัน บี จี ตอนนี้ฟอร์มในการออกสตาร์ทเลกที่สองยังไม่ดีเลยนะครับสองนัดที่ผ่านมายังไม่ชนะใครด้วยนะครับซึ่งสวนทางกับบุรีรัมย์เลยนะครับที่โอ้โหผลงานตอนนี้นะครับสุดยอดแล้วก็ไร้เทียมทานจริงๆนะครับบุรีรัมย์ตอนนี้เนี่ยผ่านมา ยี่สิบเอ็ด เกมในทุกรายการไม่แพ้ใครเลยนะครับโดยแพ้นัดล่าสุดก็คือเกมที่เจอกับ บี จี นี่แหละนะครับก็ย้อนกลับไปนู่นเลยในเกมแชมเปี้ยนคัพแชมป์ชนแชมป์นะครับก่อนที่จะเปิดซีซั่นนะครับวันที่หกสิงหาคมปีก่อนนะครับก็กินระยะเวลาห้าเดือนเศษๆเข้าไว้แล้วครับที่บุรีรัมย์ยังอยู่ในสถานะที่ไม่มีใครหยุดพวกเขาได้นั่นเองนะครับก็รอดูแล้วกันนะครับวันเสาร์นี้ครับสี่กุมภาพันธ์นะครับเวลา หกโมงครึ่งนะครับ บี จี ดวลกับบุรีรัมย์นะครับที่ บี จี Stadium ดูซิว่า บี จี จะหยุดเส้นทางการไร้พ่ายของบุรีรัมย์ลงได้หรือไม่อย่างไรแล้วก็สร้างสถิติในการเป็นทีมที่ปราบบุรีรัมย์ได้ตลอดเลยได้หรือเปล่านะครับส่วนบุรีรัมย์เองเนี่ยก็รอดูนะครับว่าพวกเขาจะมาล้างแค้นแล้วก็เขาเรียกว่าเดินหน้าสู่เส้นทางในการคว้าสามแชมป์แล้วก็ไร้พ่ายได้ด้วยหรือเปล่าก็รอติดตามแล้วกันนะฮะนั่นคือพรีวิวไทยลีกนะครับไปดูที่เรื่องราวดราม่าระหว่างวีลีกกับฮองอัญญาลายกันหน่อยนะครับถ้าใครจำมาได้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเป็นข่าวใหญ่โตมากเลยนะครับเพราะว่าทางวีลีกเนี่ยเขาประกาศที่จะห้ามใช้สปอนเซอร์คาราบาวนะครับเครื่องดื่มชูกำลังของทางฮองอัญญาลายมาโปรโมทนะครับเนื่องจากมีเครื่องดื่มชูกำลัง แบรนด์หนึ่งนะครับทางท้องถิ่นเนี่ยเป็น main sponsor หลักของทางลีกอยู่นะครับก็ถึงขั้นว่าฮองอันยาลายเองก็โหจะขู่ถอนทงถอนทีมอะไรก็วุ่นวายไปหมดนะครับล่าสุดเองเรื่องนี้ก็ได้บทสรุปแล้วนะครับฮองอันยาลายก็ได้ส่งแผนโปรโมทสปอนเซอร์คาราบาวไปใหม่อีกครั้งหนึ่งให้กับทาง วี พี เอฟ พิจารณานะครับเพื่อที่ให้ฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยได้ดูรายละเอียดกันแบบใหม่นั่นเองนะครับโดยข้อสรุประหว่าง วี พี เอฟ กับฮองอันยาลายแล้วก็สปอนเซอร์คาราบาวก็มีดังนี้นะครับก็คือชุดแข่งขันแล้วก็ชุดฝึกซ้อมของทีมฮองอันยาลายป้ายโฆษณา scoreboard รังเหย้าของทีมเนี่ยใช้ได้แค่โลโก้คาราบาวนะครับห้ามมีตัวอักษรภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาเวียดนามติดอยู่ที่โลโก้นะครับกิจกรรมนอกสนามรังเหย้าของทางฮองอันเนี่ยการแสดงสินค้าที่บูธ วี พี ห้องแถลงข่าวนะครับห้ามมาวางสินค้าคาราบาวเป็นเด็ดขาดเลยนะครับวางเฉพาะผลิตภัณฑ์ของแบรนด์สปอนเซอร์วีลีกเท่านั้นนะครับส่วนห้อง วี พี ห้องรับรองแขกนะครับสามารถวางสินค้าคาราบาวได้ตามสะดวกเลยนะครับกิจกรรมการขายผลิตภัณฑ์ที่รังเหย้าของตัวเองนะครับแล้วก็กิจกรรมนอกสนามที่อื่นๆก็สามารถดำเนินการได้ตามสะดวกแล้วแต่เลยนั่นเองนะฮะทั้งนี้ทางวีลีกเนี่ยเขาก็ได้เน้นย้ำเหมือนกันนะครับเรื่องของ แบนเนอร์เหมือนกันนะครับเขาบอกว่าเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการขัดแย้งทางผลประโยชน์ระหว่างผู้สนับสนุนทั้งสองฝ่ายเนี่ยทางวีลีกก็ได้ตอบกลับหนังสือตามที่ฮองอันส่งมาแล้วนะครับก็สโมสรฮองอันเองก็ยอมที่จะไม่ใช้เครื่องดื่มชูกำลังในภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาเวียดนามมาแปะในทั้งเสื้อแล้วก็อะไรต่างๆที่ได้ตกลงกันไว้นะครับซึ่งจะต้องโฆษณาด้วยโลโก้ของผู้สนับสนุนแบรนด์ทางการเท่านั้นนะครับแล้วก็ขอให้ทางสโมสรฮองอันยาลายเนี่ยเคารพกฎแล้วก็ข้อบังคับของการการจัดการแข่งขันทั้ง สิบสี่ สโมสรด้วยนั่นเองก็เท่ากับว่าเรื่องนี้ได้ข้อสรุปแล้วก็จบเรื่องดราม่ากันไประหว่างวีลีกกับฮองอันยาลายนะครับก็ได้สรุปว่าได้ใช้สปอนเซอร์คาราบาวแต่ว่าก็ห้ามติดตัวอักษรอะไรเท่านั้นเองนะครับนั่นคือประเด็นที่ได้เคลียร์กันไปนะครับอ่ะนั่นคือประเด็นข่าวที่ผมนำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองครับ Chu Prachaya อย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ